สิบห้า พฤศจิกายน พวกเราเดินทางออกจากสนามบินดอนเมืองครับ สู่แกรนด์วิวโฮเทลที่ Macau พักผ่อนสักพักนะครับ เราก็มาที่สถานที่จัดงาน จากนั้นพวกเราก็ไปที่ตลาดสดกันนะครับ เพื่อที่จะไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง เอามาเป็นวัตถุดิบในการที่จะนำมาประกอบขายครับ และเราก็ได้ไปร้านอาหารที่ทางผู้จัดได้เตรียมเอาไว้ เพื่อเลี้ยงรับรองการมาครั้งนี้ของพวกเราครับ บอกเลยว่าอาหาร Macau ไม่ผิดหวังจริงๆ อร่อยจริงๆครับ
ค่ะดิฉันทีมงานมาจากเมืองไทยนะคะ สมาคมผู้ประกอบอาหารแห่งประเทศไทยนะคะนำโดยทททคุณวรรณานะคะ เชิญมาในงานของ Macau Food Festival นะคะ มีความยินดีนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ I very happy to
พอมาถึงนะครับ สื่อทาง Macau รีบมาสัมภาษณ์ รีบมาทำข่าว แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มพวกเรานะครับ โดยเฉพาะอาหารไทย พี่จิงก็กลายเป็นตัวแทนของพวกเรา เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์อาหารไทย แล้วก็อธิบายถึงที่มาที่ไปของอาหารไทยครั้งนี้ครับ
To enjoy your life in the Macau Festival food. I hope people can enjoy and have the dinner and have party in here. We have a lot of food, any kind of every country. Thank you very much.
ผมมาเที่ยวที่นี่ครับ Macau Fresh Food ตามไปดูข้างในกันนะ วันนี้ตอนนี้เป็นตอนกลางวันครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนครับที่ ทุกคนเริ่มมาเที่ยวในงานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละร้านเนี่ยขายอะไรกันบ้าง บรรยากาศกลางคืนนะครับ ตอนนี้แตกต่างกว่าตอนกลางวันมากมาย คนเริ่มคึกคักเข้ามาเที่ยวงานเพื่อที่จะจับจ่ายแล้วก็ซื้ออาหารไปทานกันครับ ผมยังไม่ตัดเสียงท้องถิ่นออกนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ฟังเสียงบรรยากาศ เอ่อ เป็นภาษาจีนด้วย คน Macau เขาคุยอะไรกัน เพื่อที่ให้ เอ่อ บรรยากาศของในงานจะได้กลมกลืนไปกับเสียงด้วยนะครับ แนวอาหารปีนี้นะครับ ที่ขายดีส่วนใหญ่แล้วก็จะจะเป็นลักษณะของปิ้งย่างเสียบไม้ครับ มาทางนี้ดีกว่าก็ นี่ร้านไอติม ฮัลโหล <laughs> ผมมาถ่ายวันนี้นะครับ เป็นปลายปลายงานแล้วนะครับ จริงๆ คนจะเยอะมาก แน่นเดินนี่เบียดกันเลยนะครับ วันนี้ยังเบาแล้วนะ ที่เห็นตลอดมานี้นะครับ จะเป็นโซนด้านบนทั้งหมดเลย งานจัดงานจะมีทั้งโซนด้านบนและโซนด้านล่าง พวกเราร้านอาหารไทยจะอยู่ในโซนด้านล่างครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไหลลงไปทางโซนด้านล่างด้วยกันครับ งาน Macau Food Festival นะครับ จะต้องมีทุกปีและก็ต้องมีบล็อกเกอร์หรือยูทูบเบอร์จากต่างประเทศมารีวิวกันทุกปี ตรงนี้จะเป็นโค้กนะครับ ซึ่งมาออกบูธโชว์นวัตกรรม สังเกตนะฮะ จะมีเครื่องมือแป๊บเดียวโค้กก็จะกลายเป็นเหมือน Slurpee ซึ่งเร็วมากครับ ซุปเปอร์ชิลคู ร้านให้ดู มันยังไม่แข็งตอนนี้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
你嗰支反光咯，成支。
เริ่ม เริ่มแข็งตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปนะ
你知睇到啲乜嘢？但係睇到啲乜嘢？全部等下 send 俾你。
<laughs> โอเค ลูกเล่นเยอะ ส่วนใหญ่จะชอบหอยนางรมกันนะ มาถึงร้านนี้ครับ ชื่อร้านเยาวราชครับ ดูเขาเขียนว่าเขาผัดกุ้ง เอ๊ะ มันคือข้าวผัดกุ้งหรือเปล่า แปลไปตาม Google เลยนะฮะ ร้านเยาวราชครับ ร้านนี้จะเป็นเจ้าของจะเป็นคนจีนนะฮะ การจัดงานของเขาจะเตรียมพื้นที่สำหรับขายแล้วก็พื้นที่นั่งทานครับ จะเป็นลานแล้วก็มีโต๊ะเอาไว้เตรียมไว้ให้ บาเบียครับ อันนี้เป็นร้านโอเด้งโอเด้ง ต่อจากนี้เราลงมาโซนด้านล่างกันแล้วนะครับ ลองดูว่ามีอะไรกันบ้าง ร้านนี้เด็ดครับ ถ้าผู้ชมที่ได้เห็นเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแต่งลงทุนไปเท่ากับ หนึ่งล้านเหรียญ Macau แต่มียอดขายเท่ากับ สิบ ล้านเหรียญ Macau อือหือ สุดยอดไหมล่ะ เท่ากับร้านเอาร้านอาหารญี่ปุ่นมาตั้งในงานเลยนะครับเนี่ย เป็นบาร์เบียร์ครับ ให้ ฮัลโหล ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ อันนี้เป็นแนวอาหารญี่ปุ่น โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดูสิ มีการทักทายผมด้วยภาษาไทยด้วยนะครับ นี่เป็นร้านบุญทงกีจากสิงคโปร์โซนนี้ ร้านดังสุด ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเลยซีเลยเนี่ยคนนี้เนี่ยเนี่ย โอเคโอ้ busy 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 ร้านบุญทงกีนะครับข้าวมันไก่ มาจากสิงคโปร์เลยนะเนี่ย Say hi. Hi. <laughs> มาถึงพวกเราบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ น้องบอมครับเป็นร้านแรกกำลังทำน้ำลำไย เห็นว่าขายดีมากครับ นอกจากน้ำลำไยนะครับ อันนี้บ้าบินคุณแม่กำลังทำบ้าบินขาย แล้วก็มีอะไรอีก สาคูครับ น้ำมะพร้าว นี่เห็นน้ำมะพร้าวไหมไฮไลท์ของน้องน้องบอลเลยนะครับ ขายดิบขายดี ในโซนติดกันนะครับ เป็นของพี่วัน จะเป็นผลไม้อบแห้งครับ มีลำไย มีมะม่วง มีอะไรอีก อันนี้มีให้ชิมเลยนะครับ ชิมฟรี ผ่านไปผ่านมาชิมได้ ถัดมาเป็นร้านของพี่อ้อยนะครับ เดี๋ยวให้ลูกชายน้องไปเป็นผู้ขายนะครับ จะมีข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน แล้วก็ผัดไทยครับ ขายดี ขายดีเช่นกันครับ ถัดมานะครับเป็นร้านพี่จิ๋งครับ อันนี้ขายดิบขายดี ยำตีนไก่นี่กำลังตักเลยนะครับ หมูสะเต๊ะ แล้วก็ส้มตำครับ ปีนี้ปรากฏว่ายำตีนไก่ของพี่จิ๋ง หรือยำเล็บมือนางเนี่ย ขายดีมากครับ แล้วก็ อาหารเหนือพลาดไม่ได้เลย ข้าวซอยและน้ำเงี้ยวครับ ในมุมของบูธทททนะครับ จะมียำขนมจีนแล้วก็ทอดมันปลากายกับเอกสารของททท เอามาเผยแพร่ให้กับคนมาเก๊าทราบครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีอะไรบ้าง ทีมงานนำโดยพี่แคทและป้าพรครับ มาถึงร้านสุดท้ายครับ นี่น้องทอฟฟี่ครับ สาวน้อยของเรา นำมะม่วงน้ำปลาหวานชาไทยและส้มโอผลไม้ไทยขายดี เอามาเพื่อให้คนมาเก๊าได้ชิมกันครับ และติดกันก็คือกุ้งเผาครับ เป็นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆมาเสียบไม้ เผาเป็นน้องเอกครับคนนี้ วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะ คนเยอะมาก ทุกร้านก็ได้ขายเหมือนเหมือนกันหมดเลย ดูคนนั่งกินเต็มเกือบทุกโต๊ะ ในการมาออกงาน Macau Food Festival ครั้งนี้นะครับ เราใช้เวลาอยู่ที่งานนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด วันครับ ทางผู้จัดเลี้ยงต้อนรับกันมาและเลี้ยงส่ง เพื่อที่จะขอบคุณพวกเราในการที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ดูว่าอาหารไทยมียอดขายที่น่าพึงพอใจอยู่เหมือนกันครับ และแล้วก็มาถึงวันต้องเดินทางกลับนะครับ วันที่ ห้า ธันวาคม ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก ทั้งขายดีและทั้งขายไม่ดี ปนเปกันไปแต่ละวัน เราหวังว่าการจัดงานแบบนี้จะได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ ทางททท.และก็ทางสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารที่ให้โอกาสพวกเรามาเป็นตัวแทนของประเทศไทยออกงานครั้งนี้ครับ